กระทั่งเขายังรู้สึกว่านี่เกินจะเชื่อได้ ท่าเท้าอันลึกล้ำกลับผุดขึ้นและกระจ่างภายในใจของเขาโดยทันที ขณะที่เยี่ยนหยุนกำลังจะสัมผัสกับป้ายไม้นั้นเอง นางพลันรู้สึกได้ถึงปราณร้อนแรงพุ่งเข้าหานางจากทางด้านหลัง นางเร่งรีบหันกลับจึงพบว่าเป็นฉินหยุนกำลังเข้ามาใกล้ด้วยท่าทีคุกคาม เพียงพริบตาเขาก็ถึงตรงหน้านางแล้ว ขณะที่นางมัวแต่ตื่นตกใจ นางได้เห็นฉินหยุนคว้าเอาป้ายไม้ที่นางได้รับมาไปจากมืออย่างไม่อาจต่อต้าน หลังฉินหยุนได้รับป้ายไม้ เขาก็วิ่งพุ่งเข้าหาเสือดาวตัวอื่นโดยทันที เยี่ยนหยุนแตกตื่น ทำได้เพียงมองฉินหยุนอย่างงุนงง นางเมื่อดึงสติได้จึงเกิดความกราดเกรี้ยว นางถึงกับเสียหลักไม่ทราบว่าควรทำอย่างไรดี รอยยิ้มที่ใบหน้าของเว่ยเสวียนคุนผู้ที่เดิมทียินดีและมั่นใจไปแล้วพลันต้องแข็งทื่อ สีหน้าของเขากลับกลายเป็นน่าเกลียดราวกับกลืนแมลงวันเข้าไป เสียงร้องอุทานดังระงมจากรอบด้านของลานประลอง ชินหยุนผู้ซึ่งเพิ่งได้รับก้าวอัคคีเมฆา ถึงกับสามารถโคจรพลังปราณอัคคีเมฆาได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังสามารถควบคุมท่าเท้าได้ดีไม่ใช่น้อย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้สมควรทัดเทียมกับจุดสูงสุดของความรู้ความเข้าใจขั้นกลางแล้ว หากพวกเขาไม่ได้เห็นกับตาตัวเอง คงไม่มีผู้ใดเชื่อแน่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นจริง บุคคลที่ยินดีที่สุดย่อมต้องเป็นหยางฉีเย่ นางหันสายตาสบมองซุยห้วยที่ใบหน้าซีดเผือดจนซีดกว่านี้ไม่ได้แล้ว พร้อมกันนี้ นางรู้สึกยินดียิ่งขณะความปรารถนาแรงกล้าพุ่งทะยานในหัวใจ นั่นก็เพราะฉินหยุนกำลังจะได้รับตำแหน่งอันดับแรกของการประลองยุทธราชสีห์สวรรค์ เสี่ยวหยุนร่วมมือกับหอยานหญิงเร็วเข้า ซุยห้วยที่ยืนอยู่ด้านล่างลานประลองพลันตะโกนเสียงดังหอยานหญิงร่วมมือกับเสี่ยวหยุนเร็ว ดวงตาของซุยห้วยแดงก่ำด้วยความวิตกกังวล หากนางพ่ายแพ้ เท่ากับว่านางสูญ40,000 เหรียญผลึกโดยเปล่า ถึงตอนนั้นนางต้องเจ็บปวดรวดร้าวไม่น้อยแน่ นางโง่ ช้ามาก เยี่ยนหยุนพอดึงสติกลับมาได้จึงก่นด่าหยวนหยานหญิงอย่างกราดเกรี้ยว ไปไล่เสือดาวตัวใหญ่พวกนั้นมาทางข้า แล้วยืนบื้อทำอะไรอยู่ตั้งนานสองนาน ไร้ค่าเสียจริง หยวนหยานหญิงถูกเรียกหาเป็นนางโง่ ความโกรธพลันสุมขึ้นในใจ ทว่าเป็นเพราะเยี่ยนหยุนคือหลานสาวของพระยาเยี่ยน นางไม่อาจต้านรับได้หากทำอะไรล่วงเกินไป ชินหยุนทำได้อีกครั้งแล้ว ทุกผู้คนต่างโห่ร้องขณะชินหยุนคว้าเอาป้ายไม้มาได้อีกหนึ่ง ตอนนี้เขาครอบครองคนเดียวถึง5ป้ายแล้ว หยวนหยานหญิงท้ายที่สุดจึงค่อยใช้เคล็ดวิชาเคลื่อนไหวได้ เมื่อเยี่ยนหยุนเห็นเคล็ดวิชาเคลื่อนไหวของหยวนหยานหยิงว่าไม่ได้เลวร้ายอะไร จึงรู้สึกว่าพวกนางสามารถต้านทานฉินหยุนเอาไว้ได้ เพราะแบบนี้ความรู้สึกหนักอึ้งถึงเลือนหายไปได้ไม่น้อย หยวนหยานหยิงไล่ต้อนเสือดาวตัวใหญ่ไปทางที่เยี่ยนหยุนอยู่ หลังเสือดาวตัวใหญ่โดนไล่มาทางด้านนี้ เยี่ยนหยุนที่เตรียมรออยู่ก่อนแล้วจึงพุ่งกายเข้าหา แต่แล้วชั่วขณะนั้นเอง ร่างหนึ่งพลันวาบผ่านตัดหน้านางไป ชินหยุนปรากฏตัวที่ตรงนี้ เขาเคลื่อนไหวได้รวดเร็วคล้ายสายฟ้า แสงสว่างวาบผ่านร่างเสือดาวตัวใหญ่ก่อนป้ายไม้จะถูกฉกชิงเอาไป ชินหยุนได้รับป้ายไม้ถึง6แล้ว ผลลัพธ์ตัดสินเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้าเยี่ยนหยุนเป็นฝ่ายฉกชิงป้ายไม้จากชินหยุน ทว่าเพียงพริบตาเมื่อครู่นางกลับเป็นฝ่ายพลาดโดนชินหยุนฉกชิงเอาไปต่อหน้า แก เยี่ยนหยุนโกรธแค้นเกินกว่าจะกล่าวคำใดออกมาได้ สายตากราดเกรี้ยวของนางจ้องมองชินหยุนอย่างโฉดชั่วไม่คิดปิดบัง ชินหยุนหาได้สนใจไม่ เขาพุ่งกายเข้าหาเสือดาวตัวอื่นพร้อมยื่นมือออก ป้ายไม้อีกหนึ่งตกอยู่ในกำมือ ราวกับนี่คือเรื่องง่ายดายเพียงแค่คิดเขาก็ทำได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ